อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ diw tv นะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน map One Piece Steve กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวผลยางยืดนะครับผมของ Monkey D Luffy นะครับผมโอเค เราจะมาดู skill ของ Monkey D Luffy เขาเลยนะครับผมอย่างแรกขอ เปิดเสียงแป๊บโอเค หลังจากเปิดเสียงเสร็จก็ปิดเพลงซะ นะครับผมอ่ะโอเค เราไปดู skill แรก skill แรกโดยการกดตัว Z นะครับ ก็จะเป็นการอาปล่อยหมัดปืนยางยืดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะหมัดปืนยางยืดนะครับกดตัว Z งอ หมัดปืนยางยืดนะครับผมโอเค skill ต่อไป หมัดปืน double ทุยไม่มีนะครับหมัดอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ หมัดคู่เออผมขอเรียกนะครับว่าหมัดคู่ยางยืดไอ้เอ้ยมันมีชื่อดีๆไม่เรียกนะครับก็น่าจะ หมัดปืนเจ็ตป่ะหรือ ไรเฟิล ไม่รู้ว่าลืมนะครับคือไม่ได้ดูวันพีซมาก็จะเดือนกว่าแล้วนะครับ ช่วงนี้ติดบีเทพมรณะ นะครับก็เลยไม่ได้ดูวันพีซเลยนะครับก็นี่ ปึ๊บกดตัว C นี่นะครับผมหมัดปืนกลยางยืดนะครับผม ปุบปุบโอ้โหเป็นไงโอ้โห ต่อยยังเร็วอ่ะเครื่องฮาคิครับผมดู งอฮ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 อโอเค นี่ครับผมแล้วก็ ต่อไปกดตัว V เกียร์สองอือหือวิ่งโอ้โคตรไวดูดิโอ้โหโซเป็นจังหวะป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 ะโอ้โหอย่างโกงโอ้โหโซหนีโซหนีนะครับผม โอเค ไปไปโอ้แต่แต่เลือดก็ลดเรื่อยๆนะครับมันก็คือข้อเสียของเกียร์สองนะครับผม นี่ครับมาดิมา มาดิเออมาดิมาดิเอ้ยลืมลืมลืมเปิบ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 เอ้ยต่อยไม่โดน นี่ไงต่อยไม่เข้าพอแล้วนะครับ เลือดก็จะลดไปเรื่อยๆถ้าเราใส่เกียร์สองหมัดปืนปรับ โอ้โหหมัดปืนปรับโอ้พอเลยนะครับแต่แต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าผลเนี้ยถ้าใคร แบบ Devil Fruit เยอะบอกเลยโอ้โห โคตรแรงครับผม Devil Fruit ประมาณสองเองนะครับเพราะผมรีแบบไม่ได้ใช้ Robux นะอืม แรงอ่ะบอกเลยใครที่อ่าใช้ผลนี้นะครับผมก็ แจ่มแจ่มแจ่มบอกเลย นะครับก็ไปอัพค่า Devil Fruit ให้เยอะๆนะครับค่านี้ไม่ผลปีศาจนี้จะเป็นเทียบเท่าผลแรงนะครับผมความคิดผมนะก็ ใครที่อยากลองก็ไปหาซื้อตามกลุ่มซื้อขายนะครับหรือว่าสุ่มเองก็ได้นะครับผมซื้อตาม สามสิบ เอ็ม มาสุ่มเอานะครับคุ้มกว่าได้ผลเขียวเยอะแล้วก็เผลอๆได้ผลม่วงด้วยนะครับก็ ใครอยากจะซื้อขายในที่ผมนะครับก็เข้ามาได้นะตอนนี้นะครับผมขาย หนึ่งร้อย เอ็ม สามสิบ วอนะครับผมใครจะขายเท่าไหร่ช่างนะครับผม ไม่ไม่มีกฎแล้วนะครับไม่ไม่ใช่ไม่มีกฎไอ้กฎมีแบบอย่าด่าอย่าอะไรกันนะครับแต่ว่าไอ้การที่แบบมาขายเลทอะไรเงี้ยขายตามสบายแล้วนะครับผมไม่ได้อะไรแล้วนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ